สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลได้ยินเสียงใช่ไหมคะ ได้ยินไหม หรือไม่ห่างไปแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีคนดู 589 คนตอนนี้นะจ๊ะ นี่วันนี้กด เอาดีเลยออก
ไม่ใช่ ใช่สิ อ่ะ อ๋อ กดผิดอัน
ฉันกดผิดอัน ฉันกดผิดช่องมันก็เลยดีเลย แอดมิน แอดมินอยู่ไหมคะ แอดมิน คือถ้ากด <laughs> ถ้า setting delay ตอนนี้ <laughs> ได้ไหม หรือว่าไม่ได้แล้ว แอดมินอยู่ไหม ฮัลโหล แอดมิน <laughs> ฉันกดผิดอันอะ
แอดมินแล้วจะเอาโพลลงยังไง อันนี้อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่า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 
กด อ๋อ แล้วก็ปิดผลลัพธ์ โอเค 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 ขอบคุณค่ะ แอดมิน แอดมินฟังบทเพลงจากเปเป้นะคะ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนา ขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณนะคะ แอดมิน เป็นพระคุณมากเลยค่ะ ไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำว่าขอบพระคุณค่ะ อาจารย์ทุกคนอะ มีค่ะแต่ขี้เกียจบอก โอเคเลย โอเคเลย แอดมินจะเอาแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ไหมแอดมิน ตอบ <laughs> แอดมินคะ เผยแพร่โพลนี่ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม อย่าสน ไม่ได้สน ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้ใช่ไหม เผยแพร่โพลนี่ใช่ไหม แอดมิน รีโมทไปสอนได้ไหม เอามากดให้เลยดีกว่า มากดให้เลย มากดให้เลยแอดมิน เร็วๆ ให้เวลา 30 วิแอดมินจะเข้ามาไหมฮะ ถ้าไม่เข้าจะกดเองแล้ว ใจเย็นๆคุยกันดีๆ <laughs> ยังการใส่แอดมินทำไม ก็นี่ไง เผยแพร่โพลนี่ไง ก็เนี่ย ฉันก็ถามว่าเผยแพร่โพลใช่ไหม ก็แค่บอกว่าใช่ ฉันก็จะกดเนี่ยแอดมิน โอเค รู้แล้ว แอดมิน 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 นแอดมินแอดมินแอดมินแอดจนแอดมินแอดมาแอดมิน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  สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณา ชื่นจีบเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ตึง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  บ๊ายบายเอ้าต้องปิดอะไรก่อนวะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ โอเค ปิดไมค์บ๊ายบาย ไม่ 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 ตึงตึงตึง